สวัสดีครับ คือเก่าครับพี่น้อง มากินแก้วมังกร สีแดงนะครับ สีแดงแซ่บครับหวานนะครับ แต่ถ้าแกะเปลือกก่อน แกะเปลือกอย่างหน่อย <laughs> นี่ แกะออกมาอย่างนี้เลยนะครับนี่ กินแบบนี้แซ่บครับไม่ต้องไปตัดนะครับไม่ต้องไปตัดไม่ต้องไปปาด กินแบบนี้แหละแซ่บครับ นี่ นะครับ ครับคนที่มักกินนะครับ กินผลไม้นะครับ เอ่อทีนี้จะ โอ้เฮียไม่ได้กินนะหน่อย นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ เอาทิมตัวนี้ครับ ตัวนี้เปลือกก่อนนะ กินแบบนี้แซ่บครับไม่ต้องไปปาดนะครับ กินแบบนี้นะครับ สำหรับคนที่มักนะครับ แก้วมังกรนะอ่ะกินกันครับพี่น้อง นี่ อืม อืม สีแดงครับ หวาน อมเปรี้ยวจักหน่อย ยอมรับเลยว่ามันแซ่บ อืม รสชาติมันจะอ่าคล้ายๆกันนะครับกับสีขาว นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันสีแดงนะ อืม แช่เย็นไว้ครับ แช่เย็นไว้ต้องแซ่บนะครับ ถ้าบ่แช่เย็นนี่ รสชาติมันจะบ่นี่ปานใดต้องแช่เย็นนะครับ